พูดจริงๆนะ
อืม
คุณพวกขี้แพ้ทั้งหลายเนี่ย
เออ
พยายามหาเรื่องมาทะเลาะกันได้ดีจริงๆไปหาช่องเปิดประเด็นกันที่อื่นไป
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยเขายังพิมพ์ต่อด้วยว่าเฮ้ยพวกไอ้งั่งทั้งหลาย <laughs> มันเป็นแค่โจ๊กสนุกสนุกคุณไม่ได้มีความคิดตลกตลกหรือไม่พวกคุณเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในหน้าทวิตเตอร์ของผมด้วยซ้ำความคิดที่ว่าผมไม่ได้รู้สึกหรือเห็นอกเห็นใจกับเหยื่อหรือครอบครัวของผู้เสียชีวิตเพราะว่าผมพูดล้อเล่นนั้นเป็นอะไรที่โคตรตลกเลยคุณเข้าใจใช่ปะ
เออ อืม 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 อย่างที่บอกกันก็อย่างที่รู้กันก็เป็นกาลเทศะเนาะบางทีแล้ว
ค่ะ
เรื่องอะไรที่มันละเอียดอ่อนแล้ว
ใช่แล้ว
คือ บางคนที่
ไม่ควรเอามาล้อเล่น
ครอบครัวที่เขาอยู่ในเหตุการณ์มันไม่ตลกไง <laughs> อืม
บางทีอาจจะมีหลายครอบครัวที่ต้องสูญเสียคนในครอบครัวไปกับสายการบินนั้นด้วยนั่นเองค่ะโดยระหว่างที่เขาเนี่ยไปออกรายการที่มีชื่อว่า
อืม
Live or Die เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
อืม อืม
เมื่อโจแอนรีเวอร์สเนี่ยนะคะถามเขาว่าเขาจะเลือกใครระหว่างลินซี่โลแฮนกับทาร่ารีดซึ่งงานนี้นะคะเจสันบิ๊กไม่มีอาการลังเลเลยค่ะเขาตัดสินใจว่าจะเลือกลินซี่โลฮานเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เจสันบิ๊กเนี่ยเคยโดนถล่มด่ามาแล้วจากความเห็นของเขาที่ดูไม่สุภาพและไม่ให้เกียรติทาร่ารีดเพื่อนนักแสดงจากอเมริกันภายหลังจากที่เขาล้อเธอเรื่องศัลยกรรมรูปร่างนั่นเองค่ะแล้วเขาเนี่ยก็ยังกล่าวขึ้นมาว่าร่างกายของทาร่าผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างผมว่าเธอเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเหมือนกัน
เออ อืม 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 <laughs> เออ
เมื่อพิธีกรถามต่อไปเลยค่ะว่าแล้วลินซี่เนี่ยรู้เหรอว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของลินซี่บ้างเขาตอบกลับแบบติดตลกว่าลินซี่ไม่รู้ว่าอะไรเนี่ยเกิดขึ้นกับร่างกายของทาร่าเหมือนกันไม่มีใครรู้ว่าเรื่องนั้นเนี่ย
อืม อืม
เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของทาร่าด้วยนั่นเองค่ะหลังจากที่ทาร่าลีดเนี่ยนะเคยเป็นข่าวชวนตะลึงเมื่อปี 2004 ค่ะหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยทำศัลยกรรมดูดไขมันและเสริมหน้าอกแต่เกิดผิดพลาดจนทำให้ร่างกายของเธอเนี่ยดูผิดรูปผิดร่างกว่าที่เคยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกรณี
โอ้โห ครับ
ที่เจสันเนี่ยนะคะดันไปแบบไปโพสต์
อืม ไปแขวะเขาอะไรประมาณนั้นนะฮะบางทีแล้วก็ไม่ดีอย่างที่บอกไปแต่เชื่อเลยว่าคนที่เขาบอกว่าอยากพูดหรืออยากอะไรอ่ะมันห้ามกันลำบากเข้าใจนะเข้าใจนะแต่ว่าดูเขาก็
ไปแขวะเขา ใช่แล้วค่ะ คืออารมณ์เขาแบบเขาเป็นตลกไหมพี่เตอร์อยู่ที่
ประมาณนั้นน่าจะเป็นประมาณนั้นนะก็เลยว่าอาจจะแซวๆโดยที่อาจจะไม่ได้คิดหรืออาจจะไม่
อือฮึ
ได้สนใจอ่ะอยู่ที่ว่าคนชอบก็ชอบไม่ชอบก็
ค่ะ คือเหมือนอารมณ์ตลกอะคือหัวฉันเนี่ยคืออะไรก็ช่างแต่ว่ามันเป็นเรื่องตลกหมดอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับเรามันเป็นเรื่องตลกแต่สำหรับคนอื่นเนี่ยอันนี้เราไม่รู้ไง
ใช่คือที่เขาโพสต์ไปเนี่ยมันเป็นเรื่องตลกของเขาแต่ไอคนที่รับรู้รับสื่อสารการสื่อสารไปเนี่ยมันไม่ได้ตลกเลยนะ
อืม ถูกต้องนะครับมาข้ามฝั่งมาที่เกาหลีกันไม่ดีกว่านะครับล่าสุดครับรายงานอัปเดตจากเกาหลีการ
ค่ะ
comeback นะฮะผลงานใหม่ครับ Timing นะฮะมินิอัลบั้มชุดที่ 4 ของหนุ่มหล่อนะฮะเจ้าชาย 4D นั่นเองนะครับคิมฮยอนจุงหรือว่าจุงจ๋านะฮะของเหล่าเฮเนเซียนั่นเองหลายๆคนว่าเฮเนเซียคืออะไรเฮเนเซียคือ ชื่อเรียกแฟนคลับของคิมฮยอนจุงนั่นเองนะครับซึ่ง
อืม
เรียกเสียงกรี๊ดนะฮะไปเต็มๆสำหรับเพลงนำร่องครับ Beauty Beauty นั่นเองนะครับที่มาพร้อมกับมิวสิกวิดีโอ แบบ one take อันเปี่ยมไปด้วยไอเดียสร้างสรรค์นั่นเองนะฮะนำเสนอความมีชีวิตชีวาของบทเพลงรวมไปถึง sound ดนตรีแปลกใหม่แล้วก็ภาพลักษณ์ของศิลปินได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับล่าสุดเนี่ยมีความเคลื่อนไหวมาหลายๆคนเกี่ยวกับสิทธิพิเศษเกี่ยวกับนะฮะคิมฮยอนจุงอย่างที่รู้กันก่อนหน้านี้ มีข่าวว่าจะมาเป็น World Tour นะฮะคิมฮยอนจุง World Tour in Bangkok 2014 เนี่ยจริงๆ ตอนแรกคือจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมาแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องเลื่อนไปนะฮะออกไปเป็นวันอาทิตย์ที่
ค่ะ
24 นะฮะเวลา 18 นาฬิกาแล้วก็ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีนะฮะไหนๆก็เลื่อนแล้วมันต้องมีความพิเศษเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าล่าสุดมีสิทธิพิเศษนะฮะสำหรับสุ่มหาผู้โชคดีนะฮะจำนวน
อือฮึ ค่ะ
1,000 ท่าน
อือฮึ
นะฮะเกี่ยวกับราคาบัตรหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยต้องให้ละบัตรราคาแพงๆแน่ๆ
อ่าฮะ
ไม่ใช่ครับ
เท่าไหร่คะพี่เต้ยสำหรับราคาบัตร
ทุกราคา
อ่าฮะ
ที่ซื้อนะฮะไม่ว่าจะเป็น 3,500 2,000 บาท 1,500 บาทนะฮะ
ค่ะ
4,500 คือทุกบัตรทุกราคาสามารถร่วมลุ้น
อืม
กิจกรรมนะครับ High Touch ก็คือเหมือนว่าได้แตะมือ
เออคือได้สัมผัสมือจริงๆ
ใช่นะฮะซึ่งที่หรือว่าใครที่เป็นแฟนคลับของเกาหลี
อือฮึ
หรือว่าเป็นแฟนคลับของคิมฮยอนจุงจะรู้ว่าเฮ้ย
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสได้ไปแตะมือคิดดูดิเหมือนถ้าพี่ได้ไปเจอกับเบคแฮม
อืม
ได้ไปแตะมืออย่างเงี้ย
ก็เราเป็นชื่นชอบอยู่แล้วไงแล้วแบบเฮ้ยเราได้สัมผัสเขาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ใช่ นะฮะก็นี่เป็นอีกหนึ่งสิทธิพิเศษที่คิมฮยอนจุงนะฮะมอบให้กับแฟนคลับของพวกเขา
ค่ะ
1,000 คน
โอ้
นะฮะก็ใครที่ยังไม่มีบัตรหรือว่าใครที่มีบัตรแล้ว
รีบซื้อเลยเผื่อจะได้ High Touch
รีบซื้อ ไฮซัตไฮซัตนะครับก็ติดตามกันได้นะฮะวันเสาร์ที่วันอาทิตย์ที่
อือฮึ
24 นะครับสิงหาคมนะฮะ
ค่ะ
18 นาฬิกานะครับธันเดอร์โดมเมืองทองธานีนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อที่ข่าวของพระเอกคังจีวานกันบ้างดีกว่าค่ะที่เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮากระฉ่อนทั้งวงการแดนกิมจิเลยก็ว่าได้เมื่อจู่ๆค่ะพระเอกวัย 37 ปีคังจีวานถูกสาวชาวฟิลิปปินส์คนหนึ่งเนี่ยค่ะปล่อยภาพหลุดบนเตียงนอนออกมาแม้จะไม่ใช่ภาพหวือหวาค่ะแต่สาวปริศนาคนนี้เนี่ยโพสต์ข้อความว่า
อืม
Together Sleep with Korean actor Mr. คังจีวานนั่นเองค่ะที่นอนหลับด้วยกันกับนักแสดงหนุ่มเกาหลีคังจีวานซึ่งทำให้พอเขาเห็นปุ๊บแสดงให้เห็นว่าทั้งสองฝ่ายมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดและพิเศษต่อกันและกันเป็นอย่างมากค่ะซึ่งกรณีดังกล่าวเนี่ยนะทำให้ e-daily สื่อบันเทิงแดนกิมจิเนี่ยได้ติดต่อสอบถามถึงเรื่องราวดังกล่าวไปยังต้นสังกัดของคังจีวานซึ่งเป็นตัวแทนของพระเอกหนุ่มคนนี้เนี่ยนะคะเราก็ได้ชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวว่าผู้หญิงในภาพเนี่ยเป็นแฟนสาวของไกด์ที่เดินทางไปด้วยค่ะพี่เต้ย
อืม
พร้อมย้ำภาพที่ออกมาว่าเป็นการโพสต์เพื่อความสนุกสนานเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาเกิดเรื่องไม่ดีแต่อย่างใดค่ะทั้งยังขอโทษกับเหตุการณ์ดังกล่าวที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดอีกด้วยค่ะหลังจากที่นักแสดงหนุ่มคังจีวานเนี่ยได้เดินทางไปที่ประเทศฟิลิปปินส์เพื่อถ่ายทำภาพแฟชั่นให้กับนิตยสารชัวและผู้หญิงคนในภาพนั้นก็คือภรรยาของไกด์ค่ะซึ่งนักแสดงหนุ่มสนิทกับไกด์ของเขามากทำให้เขาเนี่ยสนิทกับภรรยาของไกด์ไปด้วยค่ะ
อืม
ซึ่งภาพที่โพสต์ไปนั้นเธอต้องการทำเพื่อความสนุกสนาน แต่ก็มาเกิดเรื่องจนได้จึงทำให้นักแสดงหนุ่มเนี่ยเสียชื่อเสียงค่ะ ซึ่งเธอเองเนี่ยก็รู้สึกผิดมากๆกับเรื่องนี้
ถูกต้องนะครับอ่ะมากันที่อีกหนึ่งหนุ่มดีกว่าสำหรับหนุ่มคนนี้เฉินกวานซีนั่นเองเลยว่าเอดิสันเฉินนะครับก็
ค่ะ อือฮึ
อย่างที่รู้กันก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงนะครับที่นักแสดงสุดฉาวเจ้าของภาพหลุดอันลือลั่นนะครับหลายๆคนน่าจะเคยดูมาแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยเจอชาวเน็ตนะครับแสดงความเห็นด่าทาง Instagram นะครับประมาณว่าเปรียบเทียบน้องชายของคุณเอดิสันเฉินหรือว่าเฉินกวานซีเนี่ยเปรียบเทียบประมาณว่าขนาดเล็กเท่าไม้จิ้มฟัน
เออ
เอาสิเรื่องอย่างนี้ผู้ชายยอมกันไม่ได้จริงๆ
คือมันเหมือนเป็นการจี้ใจดำเลยนะ
ประมาณนั้นนะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยทนไม่ไหวครับโพสต์หน้าขอแฟนคลับครับช่วยตามนะฮะระบุพิกัดแล้วก็ตามล่าตัวเจ้านักเลงคีย์บอร์ดคนนี้ด้วยนะครับแล้วก็เลยที่สำคัญเขาบอกว่าจริงๆแล้วเหมือนว่าเขาพูดแบบว่าคำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว่าเคยเห็นของคุณนั่นแหละเล็กเท่าไม้จิ้มฟันเลยนะครับแล้วก็เฉินกวนซีก็ได้ตอบกลับนะครับประมาณว่านายต้องเสียใจที่นายพูดแน่นอนนะฮะในวันที่คือวันนี้เขาอารมณ์ไม่ดีด้วยและได้มาพูดเนี่ยไม่เข้าหูอีกด้วยนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็เหมือนว่าแฟนคลับก็ตามนะฮะพิกัดนะครับจนเจอนะฮะจนเจอตัวหนุ่มคนนี้ด้วย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ที่มันเขาบอกว่าเฉินกวนซีเขาบอกว่าจริงๆแล้วคือเรื่องแบบนี้คือถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยเขาพอจะเข้าใจนะแต่นะฮะคนที่มาวิจารณ์เขาเนี่ยขนาดรูปโปรไฟล์เนี่ยยังไม่ได้ใช้รูปตัวเองเลยนะฮะยังไม่กล้าแสดงความเป็นตัวเองออกมาเลย
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
นะฮะอย่างนี้คือว่าเป็นเด็กๆเนี่ยอย่ามาเล่นกับเขาเลย
เอาง่ายๆเหมือนแบบพวกนักเลงคีย์บอร์ดอะ
นักเล่นคีย์บอร์ดบางทีก็ไม่ดีเหมือนกันถ้าอยากพูดอะไรพูดกันต่อหน้า ตรงๆกันเลยดีกว่านะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือเขาบอกว่าการพูดจาในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าอย่าไปคิดเยอะนะฮะบางคนก็บอกว่าบางคนก็พิมพ์แบบเล่นๆเกรียนๆประมาณนั้นแต่ก็เห็นใจเหมือนกันนะเรื่องนี้ผู้ชาย
ค่ะ อืม ไม่รู้จะทำอะไรกินกระเรียนเอาใส่ร้ายหรือมันก็ด่ากันอะไรอย่างนี้ไป ถูกต้อง
มันยอมกันไม่ได้จริงๆโอ้โหตายเลยอย่างนี้
คือด่าอะไรไม่ได้นั่นไปบอกว่าเล็กเหมือนไม้จิ้มฟัน แต่พี่เต้ยรู้สึกไง
โอ้แย่ดิเดี๋ยวตามหาถึงบ้านเลยเนี่ยเดี๋ยวตามหาถึงบ้านเลยอ่ะ
ไม่ได้พูด
ถูกต้องนะครับแต่ว่าช่วงนี้ต้องพักไปสักครู่หนึ่งช่วงหน้านะฮะ40 ปีเสกโลโซนะครับรวมไปถึงเปิดอัลบั้มด้วยใช่ไหม
ค่ะ
Love and Peace นะครับรอติดตามบรรยากาศกันได้ในเบรกที่
ใช่แล้วถูกต้องค่ะ
4 ช่วงนี้พักไปสักครู่หนึ่งครับ